หลังจากที่เราได้กะหล่ำที่ผัดจนได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนถัดมาเราก็จะนำกะหล่ำที่ผัดเสร็จ เตรียมเข้าไปอบกันค่ะ โดยเราจะใช้ภาชนะเป็นถ้วยฟอยล์นะคะ จะเป็นรูปแบบไหนก็ได้ที่เหมาะสม และนำเข้าไปอบในไมโครเวฟได้นะคะ เราจะตักให้เต็มถ้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเกล็ดขนมปังมาโรยหน้าให้เต็มนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้เนยเหลวราดไปเป็นจุดๆนะคะ แล้วก็จะนำเข้าไปอบในไมโครเวฟนะคะ อบให้เกล็ดขนมปังเหลืองกรอบ ก็จะได้กะหล่ำอบสวยๆ และอร่อยๆค่ะ ดอกกะหล่ำอบ เมื่อเสิร์ฟก็จะอร่อยมากนะคะ ดอกกะหล่ำอบเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทานได้ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ทานได้หมดเลยค่ะ จะเป็นเมนูที่มีกลิ่นหอม เสิร์ฟความอร่อยเต็มอิ่ม จะทานเป็นอาหารเช้า หรือจะทานเป็นมื้ออาหารว่างก็ได้หมดค่ะ เพียงแค่มีดอกกะหล่ำอยู่หนึ่งหัว เราก็นำมาทำเป็นดอกกะหล่ำอบ ได้เมนูกลิ่นหอมๆ กลายเป็นเมนูอาหารจานหลักที่สามารถกินได้ทั้งครอบครัว หอม อร่อย อิ่มท้องนะคะ เราก็จะนำเข้าไปอบนะคะ นี่เราเตรียมความพร้อมเสร็จเรียบร้อย รอเข้าเตาอบนะคะ อบออกมาก็จะได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ หอม กรอบ นุ่ม อร่อยทีเดียวเลยค่ะ พร้อมรับประทานได้เลย นี่คือความน่ารับประทานของดอกกะหล่ำอบนะคะ พร้อมรับประทานได้แล้วค่ะ